ศีลทำให้สวย ทานทำให้รวย ภาวนาสมาธิทำให้มีสติปัญญาดี สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้เป็นวันอังคาร วันอังคารวันที่ 5 เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2565 นะครับผม สำหรับในห่วงช่วงเวลาบ่ายแก่ๆ เรียกว่าจะใกล้เวลาเย็นของวันนี้นะครับผมก็จะขอนำเรียนนำพาพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน ได้มาทัศนศึกษาวัตถุมงคลทิพย์อันเป็นของดีของวิเศษของท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อพุธฐานิโย แห่งวัดป่าอิสรธรรม จังหวัดนครราชสีมานั่นเองนะครับผม ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อพุธฐานิโย ท่านมีนามเดิมว่าพุทธ นามสกุลดั้งเดิมอินทรหา ท่านได้ถือกำเนิดเกิดกายในวันที่ 8 เดือนกุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2464 2464 ก็เป็นในช่วงรัชสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 นั่นเองนะครับผม ท่านเกิดที่บ้านหนองยาเส้ง ตำบลสันประดู่ อำเภอหนองโดน เมืองจังหวัดสระบุรีนั่นเองนะครับผม เรียกว่าท่านเป็นบุตรคนเดียวของบิดามารดาของท่านนั่นเองนะครับผม ในห่วงช่วงที่เวลาอายุท่านได้เพียง 4 ขวบปรากฏว่ามารดาของท่านได้ถึงแก่กรรมลงทำให้บิดาของท่านนั้นได้มีความโศกเศร้าเสียใจเป็นอันมาก จึงได้พาท่านย้ายมาอยู่ที่บ้านเกิดเมืองนอนของบิดาของท่าน ก็คือบ้านโคกพุทธา ตำบลตาเนิ่ง อำเภอสว่างแดนดินเมืองสกลนครนั่นเองนะครับผม ในการเวลาต่อมานั้น ท่านได้มีโอกาสเข้าศึกษาเล่าเรียนที่โรงเรียนประชาบาลวัดไสทองจนกระทั่งจบชั้นป.6 แล้วครับผม เมื่ออายุท่านได้ 15 ปี ท่านก็ได้บรรพชาเป็นสมณเณรในปีพ.ศ.
2479 นั่นเองนะครับผม ท่านบวชเป็นเณรที่วัดอินทร์สุวรรณ บ้านโคกพุทรา ตำบลตาเนิ่ง อำเภอสว่างแดนดิน เมืองสกลนครนั่นเองนะครับผม โดยมีท่านพระครูวิบูลย์ธรรมขันธ์ เจ้าคณะอำเภอสว่างแดนดิน เป็นพระอุปัชฌาย์นั่นเอง เมื่อท่านได้บวชเป็นสามเณรแล้วก็ได้อาศัยอยู่กับท่านพระครูโพธิภูมิไพโรจน์ละครับผม ท่านได้รับความเมตตาจากครูบาอาจารย์ของท่านเป็นอย่างมาก โดยที่ว่าสามเณรพุทธนี้มีความสนใจทางด้านพระปริยัติธรรมนะครับผม จนในพรรษาแรกๆนั่นเอง ท่านก็สามารถสอบได้ถึงนักธรรมชั้นตรีเนี่ยแหละครับผม และนอกจากนั้นท่านยังมีโอกาสได้ฝากมอบกายถวายตัวเป็นลูกศิษย์ของท่านหลวงปู่เสากันตสีโล เรียกว่าเป็นบุพาจารย์ทางพระกรรมฐานอีกด้วยนั่นเองนะครับผม จนกระทั่งในห้วงช่วงเวลาปี 2483 ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่เสากันตสีโล ก็ได้พาหลวงพ่อพุธนี่แหละครับผม ไปฝากเป็นลูกศิษย์ จะได้เรียนหนังสือหนังหาเรียนพระปริยัติธรรม กับท่านพระปัญญาพิสารเถระหนู ที่วัดปทุมวนาราม หรือว่าวัดสระปทุม กรุงเทพมหานครนี่แหละครับผม ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อพุธนั้นได้จำพรรษาอยู่ที่วัดปทุมวนารามกรุงเทพมหานครจนกระทั่งอายุได้ 21 ปี จึงได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ในวันที่ 24 เดือนกรกฎาคมปี 2485 แล้วครับผม 2485 บ้านเมืองก็ดีทั่วโลกก็ดี ก็เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง สงครามมหาเอเชียบูรพาพอดีนี่แหละครับผม หลวงพ่อพุธก็ได้ย้ายกลับมาที่เมืองอุบลราชธานี ในห้วงช่วงสงครามที่กำลังรุนแรงอยู่นั้นนะครับผม กลับมาที่จำพรรษาที่วัดบูรพาเมืองอุบลราชธานีแล้วครับผม ท่านมาอยู่จำพรรษาในปี 2489 นั่นเอง ปรากฏว่าได้เกิดอาพาธแล้วครับผม เรียกว่าท่านอาพาธอย่างหนัก ก็ได้ต่อมาได้พบกับท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ฟั่นอาจารโร ได้ช่วยแนะนำในการพิจารณา ธาตุขันธ์ทั้ง 32 อาการนี่แหละครับผม โดยใช้สมาธิจิตนั่นเอง จนกระทั่งท่านได้มีกำลังจิตกำลังใจและธาตุขันธ์ ดีขึ้นมานั่นเองนะครับผม ในปีพ.ศ. 2513 ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อพุธนี้ ได้มารับตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดป่าสาลวันละครับผม เมื่อมาเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าสาลวัน จังหวัดนครราชสีมาแล้ว ท่านก็ต้องมีภาระหน้าที่ละครับผม เรียกว่าปฏิบัติกิจของสงฆ์ก็ดีทำหน้าที่ในการอบรมธรรม เพื่อศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็ดี เรียกว่าในห้วงช่วงเวลาที่ท่านดำรงธาตุขันธ์อยู่นี้ ท่านได้สร้างคุณประโยชน์ต่อพระศาสนา ต่อศรัทธาญาติโยมประชาชนและประเทศชาติมากมายนั่นเองนะครับผม เช่น ด้วยอานุภาพแห่งพระศาสนาเนี่ยแหละครับผมท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อพุทธนิโยท่านได้ สร้างโรงเรียนราชอุปถัมภ์ เรียกว่าได้สร้างอาคารเรียนให้สำหรับ กุลบุตรกุลธิดาเพราะว่าท่านมองเห็น ความสำคัญของการศึกษาเล่าเรียนเนี่ยแหละครับผมพร้อมทั้ง ได้มอบทุนสนับสนุนการตั้งมูลนิธิของโรงเรียนให้ด้วยนะครับผม บรรดาหน่วยงานราชการต่างๆ ก็ยังได้อาศัยบารมีของท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อพุธนี่แหละครับผมไม่ว่าจะเป็นการจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ ให้กับโรงพยาบาล อยู่เสมอมา หรือว่ามอบทุน สนับสนุนการก่อสร้างตึกสงฆ์อาพาธโรงพยาบาลมหาราช จังหวัดนครราชสีมา หรือว่ามอบ ทุน สนับสนุนการตั้งมูลนิธิของโรงพยาบาลต่างๆอีกด้วยล่ะครับผม เรียกว่า หน่วยงานราชการต่างๆก็ได้อาศัยบุญบารมีของท่านเจ้าคุณหลวงพ่อพุธอย่างกว้างขวางนั่นเอง ท่านเจ้าคุณหลวงพ่อพุธฐานิโยท่านได้ถึงแก่มรณภาพในวันที่ 15 เดือนพฤษภาคม ปีพ.ศ. 2452 สิริอายุได้ 78 ปีแล้วครับผม สำหรับวัตถุมงคลทิพย์ ที่ เป็นสมบัติทิพย์ของท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อพุธฐานโยที่ทุกๆท่านกำลังได้ทัศนาในขณะนี้ เป็น พระ ไบโพธิ์รูปเหมือน นะครับผมผสมด้วย แร่ เหล็กน้ำพีนั่นเอง ในห่วงช่วงที่อายุท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อพุธได้อายุได้ 74 ปีนี่แหละครับผม วัตถุมงคลทิพย์รุ่นนี้เรียกว่าสร้างถวายหลวงพ่อพุธในช่วงอายุ 74 ปี แล้วก็ได้แช่น้ำพระพุทธมนต์ด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนื้อหาหลักนอกจากเป็นผงพุทธคุณ แล้วก็แร่ว่านอันเป็นมงคล 108 แล้ว ยังมีแร่เหล็กน้ำพี้ผสมอยู่ในเนื้อพระด้วยนั่นเอง แหล่งแร่เหล็กน้ำพี้อันสำคัญของเมืองไทยเรานั้น อยู่ที่เมืองลับแลหรือว่าจังหวัดอุตรดิตถ์นั่นเองนะครับผม แร่เหล็กน้ำพี้นี้มีความเชื่อถือมาแต่โบราณกาลว่าเป็นธาตุมหัศจรรย์นะครับผม เป็นธาตุธรรมชาติที่มีอานุภาพทางด้านคงกระพัน และก็สามารถป้องกันสิ่งชั่วร้ายได้ด้วยนั่นเอง ผู้ที่มีบุญญาธิการเท่านั้นจึงจะได้ครอบครองแร่ชนิดนี้นะครับผม ในอดีตนั้นแร่เหล็กน้ำพี้นี้จะถูกนำมาหลอมตีเป็นอาวุธคู่กายของพระมหากษัตริย์มาแต่โบราณกาลนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นแร่เหล็กน้ำพี้นี้จึงเป็นโลหะธรรมชาติที่มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเองด้วยนั่นเอง เดี๋ยวเราลงกล้องดูรายละเอียดพระผงใบโพธิ์รูปเหมือนท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อพุธ ฐานิโย ผสมแร่เหล็กน้ำพี้แช่น้ำมนต์ไปพร้อมๆ กันนะครับผม กล่องที่บรรจุพระใบโพธิ์รูปเหมือนหลวงพ่อพุธเป็นกล่องสีขาว ลบมุมทั้งสี่ด้านนะครับผม ฝากล่องเป็นสีขาว ตัวหนังสือนี้ลงทองแล้วครับผม ตัวหนังสือไทยโค้งๆ ที่ลงทองนี้ ก็จะเขียนนะครับผม นอกจากลวดลายไทยแล้ว ยังจะเขียนเป็นหนังสือไทยว่า รูปเหมือน ใบโพธิ์ ว่านเหล็กน้ำพี้นั่นเองนะครับผม ตรงกลางตัวหนังสือไทยตรงๆ ว่า แช่น้ำมนต์ 74 74 นี้เป็นเลขไทย กาลเวลาผ่านมา 27 ปีแล้ว ตัวหนังสืออาจจะเลือนลางไปนะครับผม 74 ก็หมายถึงว่าอายุวัฒนมงคล ในห้วงช่วงเวลาที่สร้างนี้ พระรุ่นนี้ อายุท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อพุธ 74 ปีนั่นเองนะครับผม ถัดมานั้นจะเป็น นามหลวงพ่อนะครับผม หลวงพ่อพุธ ฐานิโย วัดป่า สาลวัน อ.เมือง จ.นครราชสีมา วันที่ ปีพ.ศ. 2538 นะครับผม ภาพรวมจะค่อนข้างชัดนิดหนึ่งเพราะว่าตัวหนังสือต้องขออภัยจะเลือนลางไปบ้างนั่นเอง เอาละครับตอนนี้จะชัดขึ้นมาแล้วครับผม วัดป่า สารวันอำเภอเมืองจ.นครราชสีมา แล้วก็มี วันที่11เดือนกรกฎาคม11 กค. 38นะครับผม เรียบง่ายแต่ว่าชัดเจนนะครับผม ถ้าเรา นำองค์พระ มาเปรียบเทียบกับเหรียญ10 บาทของเรา ก็จะเห็นว่าไซส์หรือว่าขนาดนั้นจะใกล้เคียงกันนะครับผม จะใกล้เคียงกัน ก็มีขนาด ไม่เล็กไม่ใหญ่ ไม่เล็กจนเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนั่นเองนะครับผม เป็นรูปใบโพธิ์ แช่ น้ำมนต์ ตรงกลางประดิษฐานรูปเหมือนท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อพุทธนิโยเลยล่ะครับผม สังเกตใบหน้าแววตาท่านเหมือนมีชีวิตจิตใจนั่นเอง รอยยิ้มของท่านนั้น เรียกว่าเปี่ยมไปด้วยเมตตาธรรม เมตตาธรรมค้ำจุนโลกนั่นเองนะครับผม ท่านห่มจีวรเรียบร้อยเส้นสายต่างๆนี้ถึงแม้จะผ่านการแช่น้ำพุทธมนต์มาแล้ว ก็ยังคง ความสวยสดงดงามมีมิติให้เราได้เห็นได้ชมแล้วครับผม เราบางครั้งเราจะสังเกตเห็นว่า จะเห็น ระยิบระยับ อุดมไปด้วยแร่ เหล็กน้ำพีนั่นเองนะครับผม ท่านนั่งสมาธิราบ ด้านนี้จะมีนามท่าน พุทธนะครับผม พุทธ มาซีกนี้เป็นฉายาท่าน ฐานิโย กดจมลึกลงไปในเนื้อพระคมชัดลึกนั่นเอง จะสังเกตเห็น แร่เหล็กน้ำพี้แหละครับผมอยู่ตามผิวพระนั่นเอง อันนี้ภาพรวม ด้านหลังนั้นจะเป็นยันครูของท่านนะครับผม ซึ่งบางท่านแต่ก่อนก็เรียกว่ารางรถไฟนั่นเอง อุณาโลมอยู่ทางด้านบนนี่แหละครับผม อันนี้เป็นยันครูของท่าน รุ่น แช่น้ำพุทธมนต์74 74ก็คืออายุวัฒนมงคล หลวงพ่อพุธแหละครับผม จะมีนามของวัดสารลอยเป็นผู้สร้างนะครับผม จังหวัดนครราชสีมาแล้วก็เลขไทย 2538 ลองดูภาพรวมนะครับผม บางทีเราจะสังเกตเห็นผิว พระนั้น จะสะท้อนแสง ด้วยแร่เหล็กน้ำพี้ด้วยนั่นเองนะครับผม เอาละครับเริ่ม ชัดลึกทุกอย่างแล้วครับผมตัวหนังสือหนังหา เดี๋ยวเราลองวัดความกว้างขององค์พระดูนะครับผม ส่วนที่ กว้างที่สุด ก็โดยประมาณแล้วครับผม2 เซนติเมตร เกือบครึ่งแล้วครับผม ก็ประมาณนี่แหละครับเกือบครึ่ง ความสูงขององค์พระ ด้านหลังยังมีรอยปลิ้นของเนื้อพระอยู่นะครับผมตามขอบ สูง3 เซนติเมตรนะครับผม3 เซนติเมตร โดยประมาณนี้แหละครับผม ฐานความกว้างของฐานพระ ก็ประมาณ1 เซนติเมตรเราได้กำไรเนื้อนะครับผม อันนี้เป็นฐานของพระ เพราะว่าพระผงจะสร้างยากกว่าพระเนื้อโลหะนั่นเอง อันนี้ความยาวของฐานพระนะครับผม เพราะว่าเนื้อพระที่จะนำมาผสมนั้นจะต้องพิถีพิถันในการสรรหาแร่ว่านอันเป็นมงคลนั่นเอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่จะล้อมรวมลงในนี้นั่นเองนะครับผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้ความเมตตาเข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่มีเมตตาธรรมได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม กราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับบางท่านที่คิดว่าจะมีเมตตาธรรมคิดว่าจะบำเพ็ญบารมีทานทางน้ำจิตน้ำใจและคิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม ขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมี อิทธิบารมี บุญญาบารมีแห่งองค์ท่านเจ้าพระคุณ หลวงพ่อพุธ ฐานิโย แห่งวัดป่าสาลวัน จังหวัดนครราชสีมา หากแม้นว่าองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อพุธ ฐานิโยได้ทราบโดยญาณวิถีอันใด ขอได้โปรดเมตตาแผ่พระรัศมี แผ่พระกระแสจิต แผ่อิทธิบุญญาบารมี เข้ามาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง อำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆ ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุข จำเริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุข ตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใดขอจงได้สมความมุ่งมาดปรารถนา แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมา เนืองนองอย่าได้ขาดสาย ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง คำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่าน ขออานุภาพบุญญาบารมีแห่งองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อพุธ ฐานิโย ขอได้โปรดเมตตา แผ่พระรัศมี แผ่พระกระแสจิต แผ่อิทธิบุญญาบารมี อำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆ ท่าน ได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งๆ ขึ้นไป โดยทั่วหน้ากันเทอญ สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจัญไรจงมลายหายไปสิ้น จงมีแต่ความเป็นสวัสดิพิพัฒนมงคล มีโชคมีลาภ มีเมตตามหานิยมตลอดสาย โดยทั่วหน้ากันเทอญ ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ